I saw <coughs> โอเค วันนี้วันสงกรานต์ใช่ไหมคะ เรารู้ว่ามันเป็นวันปีใหม่ไทยนะเอาขอเสียงคนไทยหน่อยค่ะ And I know this is the iconic Icon Siam. I know that have an international fans. ขอเสียงเออ You listen to me first. Let me say, make some noise if you ฝรั่ง <laughs> So งั้นวันนี้เราจะเป็น bilingual นะคะ โอเค อุ้ย international สงกรานต์ Day อ่ะเอาละค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยคะเรานับเลขกันได้ใช่ไหมคะ นับ 10 9 8 7ฝรั่ง like counting a number like 10 9 wait, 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 <laughs> 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. So today we're gonna count in English together. Okay, everybody ready? Let's do it. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1. This song called 17 Minutes. Everybody listen together. 1 นาทีเห็นเธอเพิ่งตอบแชทส่ง notification แป๊บหนึ่งบอกตัวเองว่า
อย่าไปโฟกัส
4 นาทีทำไมมันนานจัง5 นาทีลุกขึ้นไปกินน้ำไม่รอบ้างก็ยังนึกถึงเธอ7 นาทีมองนาฬิกาพลา
แล้วถึงเธอทำไมนะ
It's not a word. ยังไม่ถึงเวลาตอบ10 นาทีร้องเพลงจนพอ11 นาทีอย่าเพิ่งไว้13 นาทีอ่ะโอเคอีก4 นาทีอ่ะโอเค14 15 16 17ฉันจะตอบอีกใน Let's do it 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน 17 นาทีที่เธอไม่ฟังไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ ที่จริงฉันเองชอบเธอมากเหลือเกินจะทนแต่ฉันเองก็กลัวเธอจะไม่คิดเหมือนกันแต่เราก็เป็นแบบนี้มัวแต่ได้เจอทุกทีแล้วเมื่อไรจะได้คุยเล่นแต่ชอบแบบนี้ กันมาทุกที ก็คงรอแล้วนับว่า 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 1 1 1 17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน 17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอตอบเธอ ขอเสียงดังให้กับจอห์นมือกีตาร์ของเราหน่อยค่ะ ก็เป็นเพราะเธอกับฉันเราต่างกันทำให้ชัดเจน แต่สุดท้ายก็เป็นฉันที่ต้องช้ำแต่ 17 นาทีที่ฉันรอเธอ เธอคงไม่รู้ว่า 17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ 17 นาทีที่ เธอคงไม่รู้ว่าต้องอดทนมาแค่ไหน 17 นาทีที่ทรมานไม่อยากให้เธอรู้ความในใจ ต้องเก็บไว้ตั้งเวลารอต่อเธอ Yeah.